เพลงเพลงเขียนไว้สวัสดีครับ เอ๊ะคือยังไม่พูดได้ยินเสียงอะไรกันเลย
We wish
คนเคยเขียน
Christmas, we wish you Merry Christmas and a Happy New Year ตาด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 า
น้องคะนิ่งกินข้าวต้มโคตรกันแม่ซื้อมาแซ่บ
ข้าวต้มยังครับแม่
ข้าวต้มโคตร เดี๋ยวเนี้ย เจ้านี้อร่อย
จำแม่ไม่แต่ละแม่นะฮะ
นะหันมาแม่
นี่เดินไปถ้าจะเข้าก็เดินไปเอาเด้
ลูกย่างออกไป
อ่ะขายของ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาอะไร
2 ทุ่มครึ่งแล้วนี่
ของออกมา2 ทุ่ม
นี่
เขามาถ่ายอ่ะตาที่นี่จะโดดแล้ว นี่หายหัน เขาหอดจะม่วงอาจารย์ นั่นมาหอดกระทุ่มเครื่องเลยเนาะ
เอาไปยังคือว่าออกมากขนาด โอ้โห เขาบอกว่าปู่เข้าไปผู้ผิดทำมัน
ไปเอากล้วยหอมเลยเด้อ เอาตอน
แม่คือถามว่า
กินไปแล้ว เอาเตาออกมา
บอก มันบางว่ะฟังอยู่ มันฟังกับข้างในอ่ะ
ว่าตรงนี้ไม่แห้ง
ทำไมหน้าผากมันแห้งวันนี้
มันก็แห้งทุกวันนั่นแหละ
บอมื้อนี้มันแห้งผิดปกติมันเห็นเป็นห้อยอันนี้เลยเด้สีจันทร์ใส่สีจันทร์ไว้
อาจจะใช่ไม่เคย เจอคลิปตกสี
แค่เด็ดเด็ดคือ
สีจันทร์เดี๋ยวที่ตกสีจันทร์
ใส่หมอ
เดี๋ยวฉันตกสีจันทร์
ไป
เดี๋ยวไปลองที่สองอีก เดี๋ยวที่ตกสีจันทร์ Merry Christmas ค่ะ
ว่ามันตายอย่างมันตาปอดผิดยองหมอมาไง มัน วันนี้ได้บัตรผีสิงเนาะ
ค่อยเมื่อย มือขึ้นดิพิดคิ้วกับสีใช่ปกติเราไม่เคยสุกสิ่งในฉากนั้นเราไม่เคยยังสีนะสิ่งก็ว่าเด็กต่างตัวกูม้วนบนไปฟอง
คนไหนอยู่แล้วขางไม่ดีมาเคลื่อนเลย
หนาวก็จะมาพอยางลงมา
ก็จะออกไปพูดลงทางมัน แล้วเราก็ขึ้นมาไปใช่ปะ ไม่เพี้ยน
ล้างจาน
ใช่เหรอ
ไฟขึ้นบอกว่าเห็น
คือว่าเห็นเนาะ ไฟมันแจ้งมานี่มานี่มานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ โอ้ตารักจังเลย
We wish you Merry Christmas We wish you ไม่ร้องหรอ
ฮะ
อยาก
เอาร้องไหน
บลู สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ
หลบเลย เอาผู้ใดขึ้นนอนได้แต่
ฮะ บะมี่เนี่ย เขามาหอดสถานลานเพื่อนแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับนี่คือเสียงจากบทผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ มื่อนี้มี ผลิตภัณฑ์แชมพูมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ผมเสียนะครับคนที่ชอบทำสีผมบ่อยๆนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะนะครับพี่น้องครับ เที่ยวสนใจนะครับสามารถย่างมาหาลูกได้ที่บูธผลิตภัณฑ์นะครับตั้งอยู่ข้างนี้เขียงนะครับ คุณแม่ครับเป็นสูตรที่แก้ปัญหาผล หลุดร่วง
ค่ะ แล้วก็น้องใหม่นะคะเป็นยาสี